ค่ะ ถ้ามาดูกันเนี่ยนะคะเมื่อคืนนี้ในตลาดต่างประเทศเนี่ยราคาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับตัวเวสเท็กซัสแต่เบรนท์เนี่ยขึ้นมาเป็นเหรียญเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ครับจริงๆต้องเรียนว่าเมื่อคืนเนี่ยผมมองว่ามีอยู่สามปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นนะครับปัจจัยแรกเนี่ยเป็นในส่วนของการเจรจานะครับระหว่างชาติตะวันตกกับอิหร่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ตอนแรกมีการลุ้นกันนะครับว่าจะมีทางออกไหมนะครับหรือว่าชาติตะวันตกจะมีการลดการมาตรการคว่ำบาตรหรือเปล่านะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยการเจรจาก็จบลงด้วยที่ยังไม่มีข้อสรุปนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตลาดเนี่ยมองว่า supply ของอิหร่านที่ทุกวันนี้ผลิตได้แต่ขายไม่ได้เนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย
ค่ะ
คงยังไม่กลับเข้ามาในตลาดในเร็ววันนะครับก็เลยเป็นเป็นแรงหนุนบวกราคาน้ำมันเข้ามานะครับว่า supply คงจะไม่เยอะมากไปกว่านี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งเป็นในส่วนของตัวเลขของจีนนะครับ
ค่ะ
จะไปทั้งในส่วนของความต้องการใช้น้ำมันของจีนในเดือนตุลาคมแล้วก็ตัวเลขผลผลิตการผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ปรากฏว่าออกมาค่อนข้างดีนะครับก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ support ราคานะครับสุดท้ายเป็นในส่วนของสถานการณ์ในลิเบียนะครับที่ปัจจุบันเองเนี่ยความรุนแรงก็ยังถือว่ามีอยู่เยอะอยู่นะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกของประเทศนะครับที่ผลิตน้ำมันดิบเนี่ยประมาณสองในสามนะครับหรือประมาณสัก เจ็ดถึงแปด แสนบาร์เรลต่อวันซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ปริมาณผลิตตรงนี้ ไม่สามารถผลิตและส่งออกมาได้นะครับและล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าสถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางกองกำลังทางทหารเนี่ยที่คุมทางฝั่งตะวันออกของประเทศเนี่ยบอกว่าเจรจากับรัฐบาลกลางอาจจะไม่รู้เรื่องเขาพยายามมีความต้องการตั้งรัฐบาลขึ้นมาเองนะครับแล้วก็มีการตั้งบริษัทน้ำมันขึ้นมาเองด้วยซ้ำนะครับก็เลยมองว่าภาพของลิเบียเนี่ย
ค่ะ
supply ที่หายไปเนี่ยน่าที่ยังเป็นปัญหาระยะยาวต่อไป
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นด้วยสามปัจจัยนี้ก็เลย support ทำให้ราคาเมื่อคืนเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในส่วนของ Brent นะครับ
ค่ะแล้วจากนี้ต่อไปล่ะคะทิศทางจะยังคงไปในเรื่องของที่คุณชัชชัยได้มีการพูดมาหรือเปล่าหรือว่ามันมีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาจากนี้อีกไหมคะ
ครับจริงๆต้องต้องเรียนว่าถ้าถามว่าปัจจัยที่มีผลต่อราคาในช่วงนี้นะครับผมมองว่าในส่วนของประเด็นเรื่องของลิเบียยังมีอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับประเด็นเรื่องของอิหร่านเนี่ยก็ยังยังมีอยู่นะครับก็คือว่าอิหร่านเนี่ยแม้ว่าการคุยยังยังไร้ข้อยุตินะฮะเพียงแต่ว่าก็มีการนัดการคุยครั้งถัดไป
อืม
คือวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
พฤศจิกายนนะครับก็ต้องดูว่าท่าทีจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยมองว่าตลาดเนี่ยคงจะ sensitive เคลื่อนไหวตามปัจจัยพวกนี้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยยังมองว่าภาพลักษณะของน้ำมันเนี่ยจะเคลื่อนไหวเป็นลักษณะกรอบแคบๆมากกว่า
ค่ะ
นะครับโดยส่วนเบรนท์เองเนี่ยเรามองกรอบด้านบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปด
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใน short term เนี่ยมีประเด็นที่ทำให้ราคาขึ้นไปเนี่ยแต่โอกาสที่จะทะลุหนึ่งร้อยแปดก็อาจจะไม่ไม่ง่ายนัก นะครับตรงข้ามอาจจะมีแรงขายลงมาด้วยซ้ำนะครับก็เชื่อว่าราคาน้ำมันจะวิ่งอยู่ในกรอบ
ค่ะ
ร้อยสอง ร้อยแปด
อืม
ค่ะ
ในส่วนของเบรนท์นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าไปดูราคาน้ำมันสำเร็จรูปของสิงคโปร์ก็มีการปรับตัวขึ้นมาพอสมควรทีเดียวนะคะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
ก็ปรับขึ้นมาเยอะโดยเฉพาะในส่วนของเบนซินนะครับแต่ถ้าเกิดดูถอยมาเป็นค่าการตลาดในบ้านเราเนี่ยต้องต้องเรียนว่ายังยังอยู่ในแบบที่ใช้ได้นะครับคือในกลุ่มของแก๊สโซฮอล์ อี สิบ เนี่ยก็ยังอยู่ประมาณบาทหกสิบถึงบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับดีเซลเนี่ยอยู่ก็อยู่ประมาณบาทหกสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นในในระยะสั้นเนี่ยแม้ว่าวันนี้สิงคโปร์เองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขึ้นตามตะวันตกนะครับแต่ค่าการตลาดเนี่ยก็ยังเกินบาทห้าสิบอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมี buffer อยู่นะครับเพราะฉะนั้นราคาขายปลีกบ้านเราเนี่ยในระยะสั้นคงเป็นลักษณะทรงตัวมากกว่านะครับแล้วก็ดูว่าตลาดโลกเนี่ยเคลื่อนไหวไปในกรอบแคบๆที่เรามองหรือเปล่านะถ้าเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเนี่ยราคาปลีกบ้านเราก็คงเป็นลักษณะทรงตัวนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณชัดชัยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ